ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Brieft Movie คลิปนี้เราขอนำเสนอ 10 ดาราฮอลลีวูดชายที่มีอายุ 50 บวก แต่พวกพี่แกก็ยังดูดี หล่อเท่ มีเสน่ห์อยู่เหมือนเดิม คนที่ 1 Hugh Jackman กับวัย 51 ปี บทที่เรารู้จักพี่แกกันดี ก็คือในหนังเรื่อง The Wolverine ถึงแม้พี่แกจะมีอายุ 51 ปี แต่พี่แกก็ยังดูดี หล่อเท่ มีเสน่ห์ เรียกได้ว่าเป็นหมาป่าที่อมตะจริงๆ คนที่ 2 Johnny Depp กับวัย 57 ปี บทบาทที่เราคงรู้จักพี่แกกันดีอยู่แล้ว ก็คือบทกัปตันแจ็คสเปโร่ใน Pirates of the Caribbean นั่นเอง คนที่ 3 Brad Pitt กับวัย 56 ปี หนึ่งในพระเอกที่มีผลงานมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทอย Mr. and Mrs. Smith Once Upon a Time in Hollywood Benjamin Button และอื่นๆ ถึงแม้พี่แกจะมีอายุ 56 ปี แต่พี่แกก็ยังหุ่นดี หล่อเท่ มีเสน่ห์ คนที่ 4 keanu reeves กับวัย 55 ปี บทแจ้งเกิดของพี่แกในวงการก็คือ บทนีโอในหนังเรื่อง The Matrix และอีกบทบาทหนึ่งที่เราคงรู้จักกันดีอยู่แล้ว ก็คือหนังเรื่องจอห์นวิก และพี่แกก็ยังมีผลงานอีกมากมาย ให้เรารอติดตามรับชม ไม่ว่าจะเป็น The Matrix 4 John Wick 4 ถึงพี่แกจะมีอายุ 55 ปี แต่ฝีมือในการแสดงของพี่แกก็ยังขั้นเทพเหมือนเดิม คนที่ 5 tom cruise กับวัย 57 ปี เราทุกคนคงรู้จักพี่แกกันดีอยู่แล้ว เมื่อพูดถึง tom cruise เราก็คงนึกถึงฉากวิ่งในตำนานของพี่แกใน Mission Impossible ไม่ว่าพี่แกจะเล่นหนังเรื่องไหนก็ตาม พี่แกจะต้องเล่นเอง เจ็บเอง โดยไม่ใช้ตัวแสดงแทน ไม่ว่าจะเป็นบทกระโดดสูง ดำน้ำ หรือขับเฮลิคอปเตอร์ก็ตาม พี่แกก็เล่นเองทั้งหมด เรียกได้ว่าป๋า tom cruise นี่ยิ่งแก่ยิ่งเก๋าจริงๆ คนที่ 6 george clooney กับวัย 59 ปี นักแสดงรุ่นใหญ่ ที่ถึงแม้จะมีอายุจะแตะเลข 6 อยู่แล้ว แต่ในวงการสาวๆ ก็ต่างบอกว่าพี่แกยังดูเซ็กซี่อยู่เลย ผลงานที่โดดเด่นของพี่แกก็คือ The Ocean และปีนี้พี่แกก็ได้กำกับหนังเอง เรื่อง Midnight Sky สามารถรับชมได้ทางช่องทาง Netflix คนที่ 7 robert downey jr. กับวัย 55 ปี คนนี้เราคงไม่ต้องอธิบายอะไรให้มากความ เพราะเราคงรู้จักพี่แกกันดีอยู่แล้ว ในบทหนังเรื่องไอรอนแมนนั่นเอง คนที่ 8 Will Smith กับวัย 52 ปี บทที่ทำให้เรารู้จักพี่แกดี ก็คือ ID4 Independence Day Men in Black ถึงแม้พี่แกจะมีอายุ 52 ปี แต่พี่แกก็ยังหล่อ ดูดี เท่จริงๆ คนที่ 9 Pual Rudd กับวัย 51 ปี หนังที่ทำให้เรารู้จักแกก็คือหนังเรื่อง Ant-Man มนุษย์ตัวจิ๋วนั่นเอง คนที่ 10 daniel craig กับวัย 52 ปี เราคงรู้จักกันดีอยู่แล้ว ในหนังเรื่อง james bond 007 นั่นเอง และนี่ก็คือ 10 ดาราฮอลลีวูดชายที่มีอายุ 50 บวก แต่ก็ยังดูดี หล่อเท่ เรียกได้ว่าการเวลาไม่สามารถทำอะไรพวกพี่แกได้จริงๆ และเพื่อนๆล่ะ ชอบดาราฮอลลีวูดชายคนไหนบ้าง ที่มีอายุ 50 บวก ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย ก่อนจากกันไป ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราด้วยนะครับ